ในการที่จะบริหารจัดการกับสิ่งที่เข้ามาขัดจังหวะตัว ซี พี ยู เนี่ย โดยทั่วไปแล้วใน controller เนี่ยจะมีวงจรนะคะที่ทำหน้าที่ในการบริหารจัดการตรงนั้นนะซึ่งเรียกว่าตัว Interrupt Controller ให้นึกถึงสมมติว่าคุณเนี่ยเป็น ซี พี ยู ก็คือดารา เป็นดาราเนี่ยก็ในขณะที่ทำงานอยู่เนี่ยก็อาจจะมีผู้จัดละครกองอื่นติดต่อเข้ามานะหรืออาจจะมีแฟนคลับติดต่อเข้ามาหรือจะเป็นครอบครัวของคุณเองที่ติดต่อเข้ามา ไม่ก็เป็นเพื่อนของคุณที่ติดต่อเข้ามานะคะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นดาราที่ดังมากเนี่ยก็ก็จะมีคนที่ติดต่อเข้ามาเยอะนะคะคุณคงเดียวคงจัดการไม่ไหวนะก็จะต้องมีผู้จัดการส่วนตัวนะคะหน้าที่ของผู้จัดการเนี่ยก็คือ ก็คือหนึ่งต้องคอยดูว่าจะยินยอมให้ จะยินยอมให้มีการขัดจังหวะไหมนะคะสมมุติว่าคุณต้องการการพักผ่อนอย่างเต็มที่นะในเวลานี้ผู้จัดการส่วนตัวอาจจะว่าไม่ยินยอมให้การขัดจังหวะใดมาเลยนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นเวลาที่คุณสามารถที่จะติดต่อผู้คนได้บ้างนะคะจะเป็นช่วงเวลาพักระหว่างกองอาจจะติดต่อใครได้นะช่วงผู้จัดการก็ต้องดูอีกว่าเอ๊ะแล้วการขัดจังหวะอันไหนแล้วคนไหนที่จะยอมให้มาติดต่อด้วยบางทีผู้จัดคนนี้อาจจะไม่โอเคไม่ยอมให้ติดต่อแฟนคลับคนนี้ดูแปลกๆอาจจะไม่ยอมให้เข้ามานะผู้จัดการเนี่ยก็จะต้องทำการสกรีนว่าจะยินยอมหรือไม่ยินยอมนะคะให้ใครเข้ามาขัดจังหวะดาราคนนี้ได้หรือคุณได้นะคะคราวนี้ถ้าถ้าผู้จัดการส่วนตัวเห็นแล้วว่าโอเคนะคนที่ติดต่อเข้ามาที่เขาจะเข้ามาขัดจังหวะเนี่ยเป็นคนที่โอเคเลือกแล้วนะยอมยอมให้เข้ามาได้แต่ว่าเขาเกิดเข้ามาพร้อมๆกันนะอยู่ๆก็มีทั้งผู้จัดละครมาทั้งแฟนคลับที่ดีนะในระดับดีเนี่ยติดต่อเข้ามาพร้อมกันนะคะทำยังไงนะตรงนี้ตัวผู้จัดการเนี่ยนะคะก็จะต้องทำการจัดลำดับความสำคัญนะว่าคนไหนสำคัญกว่านะการขัดจังหวะอันไหนจากใครสำคัญกว่านะถ้าสำคัญก็ให้ติดต่อได้ก่อนนะคราวนี้พอพอเลือกได้ละว่าคนไหนเนี่ยที่จะเข้ามาขัดจังหวะดาราคนนั้นที่จะเข้ามาติดต่อดาราคนนั้นได้ดาราคนนั้นทำสิ่งที่ต้องทำก็คือหยุดงานหลักนะคะแล้วมา ให้บริการคนที่เข้ามาขัดจังหวะนะ สมมติลายเซ็นเออสมมติว่าแฟนคลับบอกขอถ่ายรูปด้วยหน่อยนะคะ ดาราเนี่ยก็จะต้องหยุดงานหลักที่เขาทำอยู่นะเช่นเขาจะเดินเดินช้อปปิ้งอยู่นะ ไปเจอแฟนคลับนะผู้จัดการส่วนตัวบอกอ๋ออนุญาตให้แฟนคลับคนนี้เข้ามาได้มี priority สูงนะก็ต้องหยุดงานหลักจากการเดินช้อปปิ้งของเขา แล้วก็มาพูดคุยกับแฟนคลับ เมื่อเสร็จแล้ว เมื่อพูดคุยกับแฟนคลับถ่ายรูปอะไรเสร็จแล้วนะเขาก็กลับไปทำงานหลักของเขาก็คือเดินช้อปปิ้งต่อไปนะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าตรงนี้คุณอาจจะพอเห็นภาพนิดนึงนะ ก็คือหนึ่งก็คือตัว interrupt controller นะคะ จะเลือกได้ว่าจะอนุญาตให้มีการขัดจังหวะไหมนะสองสามารถเเลือกได้ว่าในเวลาที่ยอมให้ขัดจังหวะได้เนี่ย ใครบ้างที่จะให้เขามาขัดจังหวะได้ แล้วก็สามถ้าเข้ามาพร้อมกัน ใครจะมีลำดับความสำคัญมากกว่านะคะสี่พอรู้แล้วว่าคนที่เขาจะมาขัดจังหวะคือใคร ก็ต้องบอกได้ว่าถ้าคนนี้ขัดจังหวะแล้ว จะต้องให้บริการอะไรบ้างนะคะ คราวนี้มาดูในในตัว เอ วี อาร์ บ้างนะคะ ใครบ้างที่จะเข้ามาขัดจังหวะ ซี พี ยู อ่า controller ทั่วไปก็จะคล้ายอย่างนี้นะคะ ก็จะมีอ่าเช่นวงจร timer นะคะ ดูที่ peripheral สีเขียวตรงนี้ วงจรนับจับเวลานะคะ หรืออาจจะเป็นการ interrupt จากอุปกรณ์ภายนอก เป็นการ interrupt จาก ยู เอส เอ อาร์ นะคะ จากการสื่อสารอนุกรม หรือการ interrupt จากวงจร serial peripheral interface นะ เป็นวงจรสื่อสารอนุกรมอีกรูปแบบหนึ่งนะ ซึ่งพวกพวก peripheral ต่างๆ เวลาจะเข้ามาขัดจังหวะเนี่ย เขาก็จะส่ง request มาบอกนะคะ ไอ เอ อาร์ คิว นะคะ interrupt request นะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ตัว interrupt controller นะ ก็จะทำอย่างที่อธิบายไปเมื่อครู่ว่า จะยินยอมไหม เป็นช่วงเวลาที่ยินยอมได้ไหมนะ ถ้าไม่ยินยอมก็คือไม่มีใครเข้ามาได้นะ หรือว่าถ้าเป็นช่วงเวลาที่ยินยอมได้ เนี่ย ยินยอม ยินยอมให้ interrupt เข้ามาได้เนี่ย ก็จะต้องเลือกนะคะว่า interrupt ไหนที่อนุญาต interrupt ไหนไม่อนุญาต แล้วต้องมีการจัดลำดับความสำคัญนะจัดเสร็จแล้วก็ต้องบอก ซี พี ยู ได้ว่า interrupt นี้ต้องทำอะไร ถ้า interrupt ยู เอส เอ อาร์ เข้ามาจะต้องทำอะไรนะคะจะต้องมีการบอกตัว ซี พี ยู ได้ คราวนี้มาดูในตัวของ เอ วี อาร์ บ้างนะคะ เอ วี อาร์ เนี่ยมันจะมีตัว interrupt unit ที่เห็นเป็นสีส้มนะคะ ตัว interrupt unit เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะมีส่วน ฮาร์ดแวร์นะคะเมื่อกี้ลืมพูดเรื่องฮาร์ดแวร์นะคะ ตัวฮาร์ดแวร์ของ interrupt unit เนี่ยก็จะเป็น priority encoder นะคะ encoder คือเข้ารหัสนะคะ แต่ถ้าจัดลำดับความสำคัญเนี่ย ต้องเป็น priority encoder นะคะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ย ก็จะมีวงจรที่ใช้เลือกอนุญาตแบบ global นะ ก็คือยอม เป็นเวลาที่ยอมนะคะ แล้วก็อนุญาตของแต่ละ interrupt นะคะ เป็นการบล็อกย่อยอีกทีนะคะ ซึ่งตัว เอ วี อาร์ เนี่ย มันก็จะนอกจากนั้นใน เอ วี อาร์ เนี่ยยังจะมี Register อีกหลายตัวนะคะนะอย่างเช่น อี ไอ เอ็ม เอส เค พี ไอ ซี อาร์ นะคะ พี เอ็ม เอส เค หรือว่า ที ไอ เอ็ม เอส เค ตัวนี้ แล้วก็จะมี I bit ใน Register S เล็กนะคะ I bit เนี่ย I bit I bit ในเอ่อ S เล็กนะ S เล็กเนี่ย status register เนี่ย จะใช้บอกนะคะ บอกว่า ตอนนี้อาจจะอนุญาตให้ใครเข้ามาขัดจังหวะไหมนะคะ มันเป็น global นะ เป็นการยินยอมแบบ global คือ ถ้า I bit ตัวนี้เป็นศูนย์นะคะ คือไม่อนุญาต ก็คือจะไม่มี interrupt ใดเข้ามาได้เลย แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นหนึ่งถ้า I bit เป็นหนึ่งเนี่ย ก็คือเหมือนเป็นช่วงเวลาที่อนุญาตให้เข้ามาได้ แต่ว่าใครบ้างที่จะอนุญาตให้เข้ามาต้องมาดูที่ register E I M S K นะคะ register ที่ list อยู่ตรงนี้นะ T I M S K ศูนย์ พวกนี้ ตัวนี้จะเป็น register ที่ใช้ทำการ config นะคะ ใช้ทำการระบุว่า ตอนนี้นะคะ จะอนุญาตให้ external interrupt เข้ามาไหม จะอนุญาตให้ timer interrupt เข้ามาไหมนะคะ ตัวนี้เป็นเหมือนกับเลือกย่อยอีกทีว่าจะอนุญาตให้ interrupt ใดบ้างเข้ามาได้นะ I bit นี่คือ I bit นี่เป็น global นะ ถ้าเป็นศูนย์ก็คือ interrupt ไหนก็เข้ามาไม่ได้ แต่ถ้าเป็นหนึ่งแล้ว interrupt ไหนจะเข้ามาได้ ต้องมาดูค่าใน register พวกนี้นะที่เกี่ยวข้องกับตัว interrupt unit ตรงนี้ว่าอนุญาตให้ interrupt ไหนเข้ามาได้นะคะนั้นนอกจากนั้นนะคะตัว interrupt unit เนี่ยพอมันเลือกได้แล้วนะคะมันก็จะจะโหลดที่เมื่อกี้ที่พูดว่าถ้า interrupt ใดเข้ามาได้แล้วนะหลังจากที่จัดลำดับความสำคัญแล้วนะ interrupt ใดเข้าที่ได้รับอนุญาตได้เข้ามาเนี่ย ซี พี ยู จะต้องไปให้บริการนะคะซึ่ง interrupt unit ตรงนี้นะคะจะส่ง address นะไปโหลดที่ program counter เลยนะของ ซี พี ยู ว่าจะให้ไปรันคำสั่งไหนนะก็คือจะให้บริการอะไรนะสมมติ external interrupt มาให้โหลด control unit ไปอ่านที่ตำแหน่ง ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ สอง เพื่อ เพื่อจะบอกว่าต้องทำบริการอะไรบ้างนะคะ หรือถ้าเกิดเป็น timer interrupt เข้ามาอาจจะโหลด อาจจะโหลดค่าของ program counter นะคะ ให้ ให้ไปอ่านใน ROM นะคะที่อีกตำแหน่งหนึ่ง นะเพื่อจะบอกว่าให้บริการอะไรนะ ซึ่ง จริงๆที่ว่ากระโดดไปไหนเนี่ยมันมันมี อาจจะมีมากกว่าที่จะอธิบายนะคะอันนี้เป็น เป็น แนวทางการบริหารจัดการของ เอ วี อาร์ คือจะเป็นอย่างนี้นะคะ ดังหน้านี้เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า interrupt vector จริงๆมันก็คือตำแหน่ง address ใน หน่วยความจำโปรแกรมนะคะ ที่ใช้ระบุว่าถ้ามี interrupt นี้เข้ามาแล้ว ให้ control unit กระโดดไปอ่านที่ตำแหน่ง address นี้ เพื่อ เพื่อให้บริการนะอย่างเช่น ถ้าแฟนคลับเข้ามาให้ ไปอ่านนะคะไปอ่านคู่มือที่หนังสือเล่มที่เท่าไหร่ว่าจะต้อง ให้บริการแฟนคลับคนนี้ยังไงเขียนไว้หนึ่ง สอง สามแบบคล้ายๆแบบนี้นะคะ นะซึ่งตัว address ตัวนี้เนี่ยตัว interrupt ตัว interrupt controller เนี่ยมันจะโหลด โหลดให้ตัว program counter ของ ซี พี ยู นะคะ ของ ATmega สองสองแปด เนี่ยเขาเขียนไว้อย่างนี้นะก็ ถ้า interrupt คือการ reset นะคะบนเครื่องจะมีปุ่ม reset จะต้องโหลด address นะคะ ศูนย์ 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 เนี่ย ไปที่ program counter นะ program counter เนี่ยจะโหลด address ศูนย์ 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 ไปอ่านค่าที่ ROM นะก็คืออ่านตำแหน่งแรกเริ่มแรกว่าทำอะไรนะดังนั้นในการเขียนโปรแกรมเนี่ยยังไงก็ต้องมี การเขียนที่ address ศูนย์ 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 เพราะว่าเมื่อกด reset แล้วเนี่ยมันจะต้องรู้ว่าทำอะไร ซึ่ง reset เนี่ย มัน มันเป็นเอ่อ interrupt นะคะ so คุณกดปุ่ม reset เนี่ยก็คือคุณ interrupt ตัว ซี พี ยู เนี่ยนะ มันเป็น interrupt ชนิดที่ว่า ห้ามไม่ได้นะอ่ามันเมื่อกี้บอกห้ามได้ห้ามได้ใช่ไหมมันก็คือนั่นคือว่า ใช้กับ interrupt ที่ห้ามได้ แต่ว่ามันยังมี interrupt อีกชนิดหนึ่งคือชนิดที่ ไม่สามารถห้ามได้นะ ถ้ามองไปตัวคุณคืออะไร สมมติ คุณรู้สึก ปวดท้องจะต้องเข้าห้องน้ำ นะ อันนี้คือมันห้ามไม่ได้ <laughs> คุณไม่สามารถห้ามไม่ให้ปวดท้องแล้วไม่ให้เข้าห้องน้ำได้ คือมันต้องเข้า หรือคุณรู้สึกหิว หิวมันก็ต้อง ต้องกินนะ ต้องให้บริการตัวเองคือไปกิน แบบนี้นะคะนะตัวอย่างต่อมาอย่างเช่น external interrupt request ศูนย์นะคะในบรรทัดต่อมาเนี่ย ถ้ามี interrupt ชนิดนี้เข้ามานะ interrupt request เข้ามาเนี่ย มันก็จะกระโดดไปอ่านนะคะตัว control unit เนี่ยจะโหลดถูกโหลดด้วยตำแหน่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง จะไปโหลด program counter นะคะด้วย address ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ก็คือจะไปอ่านหน่วยความจำที่ตำแหน่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง นั่นหมายความว่าในการเขียนโปรแกรมเนี่ย ถ้าเรารู้ว่าเราต้องการให้มี external interrupt เข้ามาได้เนี่ย เราก็ต้องไปเขียนโปรแกรมรองรับการบริการการการขัดจังหวะตรงนี้นะคะ ที่ตำแหน่ง ศูนย์ศูนย์สอง รองรับเอาไว้นะว่าถ้าเกิดการขัดจังหวะขึ้น เรารู้แล้วตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยมันจะกระโดดไปอัตโนมัติด้วยการโหลด program counter ด้วยค่า address เหล่านี้ที่เรียกว่า interrupt vector เนี่ย เราต้องไปเขียนโปรแกรมรองรับเอาไว้นะคะหรืออย่างนี้ timer counter สอง overflow นะตำแหน่งอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง แต่ว่าทั้งหมดนี้มันเป็นของ Atmega นะ ถ้าเกิดว่าของเราเนี่ยเป็นไม่ใช่ สามสองแปด แต่เป็น สองห้าหกศูนย์ เนี่ย ก็ต้องไปเปิดตารางนี้นะ ตารางนี้มันจะมีอยู่ data sheet อยู่แล้วนะคะโอเคนะคะ ตรงนี้ก็คิดว่าคุณคงพอเข้าใจนะว่าในการที่ ซี พี ยู จะบริหารจัดการ interrupt เนี่ย มันก็จะมีวงจรเพิ่มขึ้นมาคือ interrupt controller นะคะ ซึ่งมีหน้าที่นะ อนุญาตไม่อนุญาต interrupt เข้ามา ถ้าถ้า interrupt เข้ามาแล้วนะคะ ต้องจัดลำดับความสำคัญ แล้วก็ถ้า interrupt เข้ามาแล้วจัดลำดับความสำคัญแล้วเป็นตัวนี้เป็นตัวที่เข้ามานะ ตัว interrupt controller ก็จะส่งค่า address นะคะ ส่งค่า address ที่เรียกว่า interrupt vector เนี่ยนะ ส่งค่า address ที่ต่อที่ ที่มันเป็นที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะว่าเป็นของ interrupt นั้นๆไป เพื่อให้ ซี พี ยู เข้าไปอ่านนะว่าถ้า interrupt นี้เข้ามาจะต้องต้องทำลำดับคำสั่งอะไรบ้างนะคะ